ถึงฉันเป็นเด็กๆตัวเล็กก็ไม่สำคัญ แต่พระเจ้าทรงรักฉัน ทุกวันพระองค์คุ้มครอง พระองค์ทรงปกป้อง ปกป้องฉันทุกเวลา ขอบพระคุณพระเจ้าหนักหนาโฮสันนาสรรเสริญพระนามอีกครั้งหนึ่งถึงฉันเป็นเด็กๆตัวเล็กก็ไม่สำคัญ แต่พระเจ้าทรงรักฉัน ทุกวันพระองค์คุ้มครอง พระองค์ทรงปกป้อง ปกป้องฉันทุกเวลา ขอบพระคุณพระเจ้าหนักหนาโฮสันนาสรรเสริญพระนาม เอเมนนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรนะคะเด็กๆพร้อมยังคะ เรียนรู้ลึก ฝึกฝนกาย หมายรับใช้ ใกล้พระองค์ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พระบิดาที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับเวลาพระองค์เจ้าข้า พระองค์เจ้าข้าที่พระเจ้าได้ประทานบทเรียนให้แก่เราในวันนี้ เรื่องเป็นคนดีและเป็นคนเก่งได้เหมือนพระเยซู พระองค์เจ้าค่ะขอทรงโปรดประทานพระองค์เจ้าค่ะสติปัญญาความรู้การเชื่อฟัง ให้แก่เด็กๆด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์เราขอมอบเด็กๆเหล่านี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระเจ้าเป็นพระบิดาของเขา ขอพร้อมหรือยังคะ สบายดีกันไหม นะคะเดี๋ยวเราอธิษฐานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอ้าวก้ม ศีรษะลงนะคะพร้อมกันเลยนะคะ ข้าแต่พระเจ้า พระบิดาที่รักขอบคุณพระองค์ที่ทรงโปรดรักเราถึงแม้เราจะเป็นเด็ก พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเด็กๆพระองค์สนใจในชีวิตของเด็กและพระองค์ก็เป็นห่วงเด็กๆพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่เราจะมารับฟัง เรื่องราวของพระองค์พระองค์เจ้าค่ะว่าพระองค์จะสอนอะไรเราเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะคะก่อนที่ครูจะ เล่าเรื่องอะไรให้ฟังเด็กๆอยากดูข่าวดีไหมคะอยากดูหนังสักเรื่องไหมครูอยากจะเปิดหนังให้เด็กๆดูพร้อมยังคะเด็กๆเราดูด้วยกันเลยนะคะ ดูด้วยกันไหมคะ นะดู
บิดามารดาของพระองค์จะไปกรุงเยรูซาเล็มทุกปีเพื่อร่วมเทศกาลปัสกา เมื่อพระองค์ทรงมีพระชนมายุ 12 พรรษา พวกเขาก็มาร่วมเทศกาลตามธรรมเนียม เมื่อเทศกาลสิ้นสุดลงแล้ว ขณะบิดามารดาของพระองค์กำลังเดินทางกลับบ้าน พระกุมารเยซูยังอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม แต่พวกเขาไม่รู้ คิดว่าทรงอยู่ในกลุ่มคนที่มาด้วยกัน เมื่อเดินทางมาได้1 วัน เขาก็เริ่มหาพระกุมารในหมู่ญาติมิตร เมื่อไม่พบพระองค์ พวกเขาก็กลับไปค้นหาที่กรุงเยรูซาเล็ม 3 วันต่อมาจึงพบพระกุมารที่ลานพระวิหาร พระองค์ทรงนั่งอยู่ในหมู่อาจารย์กำลังฟังและซักถามอาจารย์เหล่านั้น ทุกคนที่ได้ฟังพระองค์ล้วนประหลาดใจในความเข้าใจและคำตอบของพระองค์ เมื่อบิดามารดาเห็นพระองค์ก็ประหลาดใจ มารดาจึงกล่าวแก่พระองค์ว่า
ลูกเอ๋ย ทำไมทำกับเราอย่างนี้ พ่อกับแม่ร้อนใจเที่ยวตามหาลูกอยู่
พระกุมารตรัสว่า ตามหาแล้วทำไม ไม่รู้หรือว่าเราต้องอยู่ในพระนิเวศของพระบิดาของเรา แต่พวกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่พระองค์ตรัสกับพวกเขา แล้วพระกุมารก็กลับไปยังเมืองนาซาเรตกับพวกเขาและทรงอยู่ในโอวาทของพวกเขา ส่วนมารดาก็เก็บเรื่องทั้งหมดนี้ไว้ในใจ และพระเยซูทรงเติบโตขึ้นทั้งในด้านสติปัญญาและด้านร่างกาย และทรงเป็นที่ชื่นชมทั้งของพระเจ้าและของคนทั้งหลาย
หวังว่าเด็กๆคงอยากรู้เรื่องราวต่อไป อาทิตย์หน้านะคะในเวลาเดียวกันนี้เดี๋ยวครูจะมาเล่าข่าวดีนะคะแล้วก็ไม่น่าเบื่อเลยใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้ครูจะมาเล่าเรื่อง เป็นคนดีและเก่งเหมือนพระเยซูได้นะคะ เด็กๆคะตะกี้เด็กๆได้ยินเรื่องของพระเยซูได้ฟังและก็ได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมพระเยซูเก่งจังเลยนะคะพระเยซูอายุเพียงแค่12 ปีแต่ทำไมพระเยซูเก่งมากเลยนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตมีน้องๆตั้ง5 คนนะคะและเมื่อพระเยซูโตขึ้นมานะคะอายุยังไม่เท่าไหร่เลยพระเยซูต้องดูแลคุณแม่แล้วก็ดูแลน้องๆตั้ง5 คนพระเยซูต้องปกครองบ้านพระเยซูต้องทำงานหนักนะคะโอ้และพระเยซูเอาเวลาไหนมาเรียนนะคะแต่ นะคะอยากจะบอกเด็กๆว่าพระเยซูเก่งที่สุดในโลก ในลูกาบทที่2ข้อ41นะคะ บอกไว้นะคะข้อที่1ไปร่วมกิจกรรมของคริสตจักรนะคะคริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพ ไม่น่าเบื่อเลยนะคะมีกิจกรรมสนุกสนานให้เด็กเล่นตลอดเวลาเลยนะคะเด็กๆดูสิคะว่าแม้กระทั่งในช่วงโควิดเนี่ยโบสถ์ก็ยังไม่ได้ปิดเลยโบสถ์ก็หาวิธีทำกิจกรรมให้เด็กๆและวันนี้เด็กๆเตรียม ดินสอ สี กระดาษนะตามแบบเดิมเราจะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำด้วย นะไปต่อนะคะเราไปต่อ เราต้องเป็นคนที่สนใจใฝ่รู้ ครั้น พ่อแม่ของพระเยซูหาพระเยซูไม่เจอไปอยู่ไหนอ่ะพามาที่วิหารหายไปเลยพ่อแม่ก็อยู่อีกห้องหนึ่งกำลังนมัสการและฟังธรรมอาจารย์สอนฟังอาจารย์เทศ พระเยซูคริสต์หาย ไปไหนกันแล้ว ไม่ได้มาอยู่ กวนพ่อแม่เลยอ๋อพระเยซูคริสต์ไปอยู่อีกที่หนึ่งจึงพบพระกุมารนั่งอยู่ในพระวิหารท่ามกลางพวกอาจารย์ ฟังและไต่ถามพวกอาจารย์เหล่านั้นอยู่ ปรากฏว่าพระเยซูนั่งยิ้มถามคุยกับอาจารย์ที่โบสถ์อยู่ นะคะนี่คือลักษณะของคนเก่ง นะคะสนใจใฝ่รู้ ไม่รู้ถามจนรู้ นอกจากสนใจใฝ่รู้นะคะต้องอยู่กับพ่อแม่นะคะทำไมครูมีรูปสองรูป รูปแรกนะคะเป็นรูปเด็กที่อยู่กับพ่อกับแม่ รูปที่สองเป็นรูปที่อยู่กับ พระเยซูพระเยซูคริสต์คือพ่อแม่ของเราพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆเด็กๆจะต้องมีชีวิตที่สมดุลมีพ่อแม่ฝ่ายร่างกายแล้วก็ต้องมีพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกวันนี้คือพ่อแม่ฝ่ายร่างกายนะคะและพระเยซูคริสต์ก็คือพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆจะต้องมีสองภาพนี้อยู่ในใจตลอดเวลาเลย โอเคไหมคะ โอเคไหม ขอเสียงหน่อยโอเคไหมคะ โอเคนะคะต่อไปนะคะต่อไปอีกนะ ในรูเราอ่านพระคัมภีร์กันบ้างนะ ในลูกาบทที่2ข้อ49นะพระเยซูจึงตอบว่า ท่านเที่ยวหาฉันทำไมท่านไม่ทราบหรือว่าฉันต้องอยู่ในพระนิเวศแห่งพระบิดาของฉัน นะคะ เป็นคำตอบของพระเยซูว่า หนูไม่ได้ไปเที่ยวไหนหนูไม่ได้ไปโซนไหนหรอกแม่หนูอยู่ในโบสถ์ ตะกี้ครูบอกแล้วไงว่าพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณของเราคือ พระเจ้า นะคะคือพระเยซูแล้วพระเยซูคริสต์นะคะ ในโลกนี้เมื่อพระองค์เสด็จมาเป็นมนุษย์พระองค์ก็มีพระเจ้าเป็นพระบิดาเหมือนกัน นะคะ ถ้าเราอยากเก่งและก็อยากเป็นคนดีเหมือนพระเยซู เราต้องมีพระบิดาคือพระเจ้า องค์เดียวกับพระเยซูเด็กๆอยากเก่งและอยากเป็นคนดีเหมือนพระเยซูไหมล่ะอยากไหม ถ้าอยากก็ต้องเป็น คนที่มีพระเจ้าเป็นพระบิดา โอเคไหมคะโอเคไหมคะขอเสียงหน่อยโอเคไหมคะ <laughs> โอเคนะคะเราไปต่อนะคะ อยู่แบบเชื่อฟังพ่อแม่ และคริสตจักร เราต้องเชื่อฟังพ่อแม่ฝ่ายร่างกายและเราต้องเชื่อฟังพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณ นะคะเด็กๆเห็นรูปนี้ยังนะคะรูปข้างบนกำลังล้างชาม แปลว่าเป็นรูปแทนว่าหนูเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะหนูเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะพ่อแม่ใช้หนูทำอะไรหนูไม่ขี้เกียจนะพ่อแม่สั่งให้หนูทำอะไรหนูทำนะใช้อ่านหนังสือหนูอ่านนะให้ช่วยงานบ้านหนูช่วยนะอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นเด็กดีของพ่อแม่ นะคะเด็กๆเก่งทุกคนเลยลองหาสิคะว่า เด็กๆนะเก่งเรื่องอะไรนะและเด็กๆก็มาบอกครูนะว่าหนูเก่งเรื่องอะไรเด็กบางคนอาจจะเก่งเปียโนเก่งดนตรีนะคะบางคนอาจจะถ่ายรูปเก่งก็ได้ถ่ายรูปครูตุ๊กตาขาวแล้วสวย <laughs> นะคะโอเคเรามาเข้าเรื่องอีก นะคะ บทที่2ข้อ51บอกว่า แล้วพระกุมารก็ลงไปกับเขาไปยังเมืองนาซาเรตอยู่ใต้การปกครองของเขามารดาก็เก็บเรื่องราวทั้งหมดไว้ในใจนะคะเดี๋ยวคราวหน้าครูอยากจะมาเล่าเรื่องต่อว่ามารดาของพระเยซูเก็บเรื่องอะไรไว้ นะคะ เด็กๆคงอยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่า มารดาของพระเยซูเก็บเรื่องอะไรไว้ แต่ว่าต้องเป็นเรื่องดีแน่ๆเลยนะคะ วันนี้นะคะครูเริ่มวันแรก โอเคนะวันนี้ครูเริ่มวันแรกนะแล้วก็มีทิ้งหลายอย่างให้เด็กคิด นะเสาร์สัปดาห์ที่2ของเดือนมกราคือวัน เด็กนะคะ โอ้คริสตจักรนะคะก็มีคำขวัญวันเด็กนะคะครูได้ขอคำขวัญวันเด็กมาจากท่านศิษยาภิบาลนะคะคำขวัญวันเด็กนี้นะคะ มาจากท่านอาจารย์ศิษยาภิบาลของเราเด็กๆรู้จักชื่ออาจารย์ไหมคะ อาจารย์อะไรตอบหน่อยตอบหน่อย อ้าวขอเสียงหน่อยศิษยาภิบาลของโบสถ์สามัคคีธรรมกรุงเทพชื่ออะไร ศาสนาจารย์สมเกียรติกิตติพงศ์วันนี้นะคะท่านให้ของขวัญวันเด็กมานะคำขวัญวันเด็ก อ่านพร้อมกัน คำขวัญวันเด็ก2021เรียนรู้ลึก อ่านตามครูดิ เรียนรู้ลึก เรียน รู้ ลึก ฝึกฝนกายปึ๊บ <laughs> ออก <laughs> ฝึกฝนกาย นะคะหมายรับใช้ นะคะใกล้ วันนี้ครูจะจบรายการเรามีเพลงกันไหมครูไก่มันต้องมีเพลงสิไม่มีเพลงไม่ได้นะอยู่กับเด็กนะคะ
พระองค์
ก่อนอื่นนะคะก่อนที่จะร้องเพลงเราอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าด้วยกัน พร้อมยังคะ เอามือ นะคะ ทำไมต้องเอามือทำอย่างนี้รู้ไหมเพื่อมือจะได้ไม่ไปเกานั่นเกาหัวเกา โน่นนี่นั่นนะคะ จะได้มี จิตใจที่จดจ่อนะคะ อธิษฐานด้วยกัน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พระบิดาที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับเวลาพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าที่พระเจ้าได้ประทานบทเรียนให้แก่เราในวันนี้เรื่องเป็นคนดีและเป็นคนเก่งได้เหมือนพระเยซูพระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดประทานพระองค์เจ้าข้าสติปัญญาความรู้การเชื่อฟัง ให้แก่เด็กๆด้วยพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอบคุณพระองค์เราขอมอบเด็กๆเหล่านี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระเจ้าเป็นพระบิดาของเขาขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะเด็กๆเรามาร้องเพลงกันนะคะก่อน
ถึงฉันเป็นเด็กๆตัวเล็กก็ไม่สำคัญแต่พระเจ้าทรงรักฉัน ทุกวันพระองค์คุ้มครอง พระองค์ทรงปกป้อง ปกป้องฉันทุกเวลา ขอบพระคุณพระเจ้าหนักหนาโฮสันนาสรรเสริญพระนามอีกครั้งหนึ่งถึงฉันเป็นเด็กๆตัวเล็กก็ไม่สำคัญ แต่พระเจ้าทรงรักฉัน ทุกวันพระองค์คุ้มครอง พระองค์ทรงปกป้อง ปกป้องฉันทุกเวลา ขอบพระคุณพระเจ้าหนักหนาโฮสันนาสรรเสริญพระนาม เอเมนนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรนะคะเด็กๆค่ะ